ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าอาคารคลังสินค้าหนึ่งภายในท่าอากาศยานดอนเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ที่รัฐบาลเคยใช้เก็บสิ่งของบริจาคขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรือแพไม้ไผ่และส้วมลอยน้ำนะครับ และหลังจากที่สปภ.ได้ย้ายจากท่าอากาศยานดอนเมือง ก็ได้มีการเปิดเผยรูปภาพว่าสิ่งของบริจาคดังกล่าว ยังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แต่ทางรัฐบาลเองก็ได้ชี้แจงว่าได้ขนย้ายออกไปหมดแล้ว ขณะที่ระดับน้ำในท่าอากาศยานดอนเมือง ในจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ระดับน้ำก็จะถึงเอวนะครับ ตามที่ได้เห็นนะครับ และน้ำจากถนนวิภาวดีรังสิตนั้นก็ ยังไหลเข้าท่าอากาศยานดอนเมืองอย่างต่อเนื่องครับ ขณะนี้นะครับผม ลุยน้ำ ไปยังอาคาร คลังสินค้าหนึ่งนะครับ ซึ่งระดับน้ำบริเวณนี้สูงมากครับ จะเห็นได้จาก ภาพที่เห็นอยู่นั้นนะครับ เป็นแนวตลอด ของคลังสินค้าที่จะออกไปทางร้านเจเล้งครับ ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณอกนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ภายในอาคารคลังสินค้าหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งภาพที่เห็นนั้นก็จะเป็นส้วมลอยน้ำนะครับจำนวน 3 หลังที่ยังคงค้างอยู่ในคาโก้แห่งนี้ครับ รวมทั้งกับแพไม้ไผ่ที่ชำรุด เนื่องจากว่าการมัดเชือกมาก่อนหน้านี้นั้น ไม่แน่นพอสมควรทำให้หากนำไปใช้นะครับ ก็แพอาจจะแตกได้ ขณะเดียวกันที่กองอยู่นั้นนะครับ ก็จะเป็นกองเสื้อผ้าที่ยังคงค้างอยู่ในคาโก้ และยังไม่มีการขนย้ายออกไปครับ โดย มีการแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ได้ขนย้ายออกไปบางส่วนเท่านั้นครับ ซึ่งภาพบริเวณนี้นะครับ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ผมได้เข้ามาในอาคารคลังสินค้านะครับ ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นที่จอดเรือของบริจาคของภาคเอกชนนะครับ ที่ได้นำมาบริจาค ส่วน บริเวณ นี้นะครับ ก็จะเป็นการ ตั้งเรือของปภ.จำนวนหลายสิบลำนะครับ และจากการสอบถามรปภ.ที่ เฝ้า ทำการอยู่ในอาคารคลังสินค้าหนึ่งนะครับ ก็ได้บอกกับผมว่าการขนถ่ายสิ่งของที่อยู่ในคาโก้หนึ่งนั้นนะครับ มีการขนถ่ายชุดสุดท้ายเมื่อวานนี้ครับ โดยใช้รถ GMC ของทหารขนถ่ายไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร ที่เคยกองอยู่บริเวณนี้ครับ รวมทั้งขนถ่ายเสื้อผ้าและเรือของปภ.ออกไปจากคาโก้ครับ ระดับน้ำในรันเวย์สนามบินดอนเมืองขณะนี้มีระดับที่สูงมากจะเห็นได้ชัดเจนจากน้ำที่แตะท้องเครื่องบินที่จอดอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ และน้ำ ก็ยังคงเอ่อล้นเข้ามาภายในอาคารคลังสินค้าหนึ่งนะครับทำให้ต้องมีการขนย้ายสิ่งของบริจาคไปโดยด่วนนะครับและระดับน้ำก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ โดยจะเห็นได้ว่าเกินครึ่งของอาคารคลังสินค้าหนึ่งแล้วที่น้ำได้เอ่อล้นเข้ามาและเหลือพื้นที่อีกไม่มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้เป็นจุดที่แห้งของคาโก้และในภาพที่เห็นนั้นก็เป็นบริเวณด้านหน้าทางเข้าอาคารคลังสินค้าหนึ่ง แม้ว่าขณะนี้รัฐบาลจะขนย้ายสิ่งของบริจาคไม่ว่าจะเป็นส้วมลอยน้ำจากประเทศญี่ปุ่นรวมทั้งเรือจากภาคเอกชนเรือของปภ.และสิ่งของอื่นๆที่อยู่ภายในอาคารคลังสินค้าหนึ่งขณะนี้ออกไปแล้วและเหลือเพียงห้องสุขาลอยน้ำและแผไม้ไผ่อีกจำนวนหนึ่งที่ใช้การไม่ได้นะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าสิ่งของที่รัฐบาลได้ขนย้ายออกไปจากอาคารคลังสินค้าหนึ่งนั้นนะครับจะนำไปถึงมือประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมในหลายพื้นที่ขณะนี้หรือไม่ครับ TEACHAWAT สุขรักษ์สำนักข่าวเนชั่นรายงาน